อายชักจะสงสัยแล้วล่ะค่ะว่ามันมีวิธีการทำงานแทนผงซักฟอกได้ยังไง
สงสัยอะไรเหรอคะน้องอ้าย
อ้าวพี่จ๋าสวัสดีค่ะสงสัยทางนี้เลยค่ะสักครู่นี้อายแอบเห็นตรงนี้บอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าปฏิวัติการซักผ้าเลยก็ว่าได้เพราะเขาบอกว่าซักผ้าโดยที่ไม่ต้องใช้ผงซักฟอก
สวัสดีค่ะ อืม ถูกต้องเลยน้องอายใช้แค่น้ำเปล่าเท่านั้น
อ๋อ ใช้แค่น้ำเปล่าในการซักผ้า
ใช่ผูกพูดถูกต้องเลยปฏิวัติการซักผ้า
หรอมันเป็นไปได้ยังไงคะ
ดูทางเครื่องนี้เลยน้องอายเครื่องนี้เนี่ยเรียกว่า
ค่ะ
Laundry Pur
Laundry Pure
ใช่เครื่องนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยน
อืม
เอช ทู โอ คือเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้มี
ค่ะ ค่ะ
สาม อนุภาครวมกัน หนึ่ง คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
อืม
สอง คือซูเปอร์ออกซิเจน
อืม
สามเนี่ยคือโอโซน
ค่ะ
แล้วอนุภาค สาม ตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปทานเข้าไปแทนสารเคมีที่อยู่ในผงซักฟอก
อ๋อ
ใช่
แล้วความสะอาดของเสื้อผ้าที่เราซักแล้วเนี่ยมันจะสะอาดเท่าผงซักฟอกหรือเปล่าคะ
สะอาดค่ะเสื้อผ้าที่ซักออกมาแล้วเนี่ยหนึ่งจะสะอาดสองฆ่าเชื้อโรคแล้วก็กำจัดกลิ่นอับได้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกทั้งเนี่ยนะอีกนิดนึงว่าใยผ้าเนี่ยจะยังคงถูกถนอมไว้เหมือนเดิมรวมทั้งสีสันจะสดใสเหมือนเดิมด้วย
อ๋ออะอยากรู้ว่ามันทำงานยังไงเพราะว่าเครื่องที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี้ยมันไม่ใช่เครื่องซักผ้าแน่นอน
ไม่ใช่ค่ะแน่นอนถูกต้อง
อ้อ มันทำงานยังไงคะน้ำผ่านกระบวนการอะไรในนี้ถึงได้ออกมาเป็นสามโมเลกุลอย่างที่พี่จ๋าบอก
ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยน้องไอจะเห็นได้ว่าสาย
ค่ะ
inlet เข้าไปคือน้ำจากเข้าจากท่อประปาปกติแล้วก็เข้าไปผ่านกระบวนการ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้ ความลับนิดนึง <laughs> แล้วก็ออกมา
ค่ะ
outlet ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็อย่างที่น้องไอเห็นภาพภาพตรงนี้ค่ะน้องไอก็คือต่อเข้าเครื่องซักผ้าเลย
ค่ะ อ๋อนี่ อ๋อคือ
ต่อเข้าท่อข้างหลังเครื่องซักผ้าค่ะ
คือจากปกติที่เครื่องซักผ้าของเราเนี่ยรับน้ำจากน้ำประปาโดยตรง
ท่อประปาใช่อันนี้คือมาผ่านเครื่องนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาเข้าเครื่อง
อ๋อผ่านเครื่องนี้ก่อน โอ
ซักผ้าอีก้ทีหนึ่ง
ค่ะแล้วน้ำที่ได้จากเครื่องนี้นะคะมันสามารถทำให้ผ้าที่ซักเนี่ยสะอาดได้ยังไงคะ
ค่ะ หนึ่งเลยน้ำจากเครื่องนี้เนี่ยสามารถกำจัดคราบสกปรกได้กำจัดกลิ่นได้แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้
ค่ะ อืม อ๋อ
อีกทั้งเนี่ยยังทำให้ผ้าขาวฟูนุ่มโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาซักฟอกหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มเลย
โหแสดงว่าน้ำที่ผ่านเครื่อง Laundry Pur เนี่ยมีคุณสมบัติที่สามารถซักผ้าได้อาจจะเรียกได้ว่าดีกว่าผงซักฟอกด้วยซ้ำไป
ค่ะ ถือว่าถูกค่ะ
โอ้แต่ไอแอบเห็นมาอีกนิดนึงว่าเป็นเทคโนโลยีจากองค์การนาซาเลย
อืม ใช่แล้ว
อยากจะทราบความเป็นมาเป็นไปนิดนึงว่ามาจากนาซายังไงคะ
คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมของเราถูกสารเคมีทำลายไปมากรวมทั้งสุขภาพของเราเองด้วยแล้วนาซาเนี่ยเป็นองค์การที่ผลิตคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เพื่อมาช่วยช่วยโลกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่เขาต้องการเอามาเพื่อลดการใช้สารเคมีให้พวกเราทุกคน
ค่ะ อ๋อ
อืม
คือเรียกได้ง่ายๆว่านอกจากจะช่วยโลกช่วยคนก็คือเป็นการส่งเสริมให้คนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
แต่ไอสังเกตคือน้ำที่ออกมาเนี่ยยังมีลักษณะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยค่ะ
เพียงแต่คุณสมบัติเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปอนุภาคมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อ แล้วนอกจากใช้ซักผ้าแล้วเนี่ยนะคะยังสามารถใช้ทำอย่างอื่นได้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้ทำอะไรได้บ้างอา
ตั้งแต่เช็ดรถเช็ดกระจกล้างนาฬิกา
ค่ะ โอ
ถูพื้น้ถูบ้านหรือว่าช่วงตอนน้ำท่วมอ่ะน้องอายที่มันจะมีราติดตามผนัง
ค่ะ ค่ะ
เอาน้ำเนี่ยไปเช็ดเลยค่ะเพราะว่ามันฆ่าเชื้อราได้ด้วยมันไม่ได้แค่ให้เชื้อ้ราออกไปนะเพราะมันไปฆ่ากำจัดต้นตอของเชื้อราได้เลย
โอ ค่ะ โอ้พูดมาถึงตอนนี้นะคุณผู้ชมมันสารพัดประโยชน์ครอบคลุมจริงๆค่ะเหมือนกับเราใช้น้ำธรรมดาทั่วไปนี่แหละเพียงแต่ว่านำมาผ่านเครื่องเรียกได้ว่าเหมือนเครื่องกรองน้ำ Laundry Pur แค่นั้นเอง
ถูกต้องค่ะ
อาชักอยากจะรู้ถึงรายละเอียดแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปแล้วก็คุณสมบัติของมันแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเชิญพูดคุยกันทางโน้นเลยดีกว่าค่ะครู่นี้นะคะอายก็คุยกับพี่จ๋ามาเป็นเวลาพอสมควรแล้วคุณผู้ชมอาจจะอยากรู้แล้วว่าพี่จ๋าเนี่ยเป็นใครแล้วก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ได้
Laundry Pur เนี่ยยังไงคะ
จะเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ของบริษัทเวียกรีนจำกัดนะคะ
ค่ะ
บริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาจุดประสงค์เลยคือต้องการทำผลิตภัณฑ์ที่รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็รักษาสุขภาพ
อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยก็เลยเข้ามาอยู่เป็นหนึ่งใน Product ของบริษัทเรา
อ๋อ คือช่วยรักษาโลกรักษาคนว่างั้นเถอะเพื่อสิ่งแวดล้อม
ใช่ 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 Green Hero ใช
และมนุษย์อ๋อ นั่นเองค่ะแล้วอายอยากจะทราบสักนิดนึงว่า
่ ค่ะ
เอ่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีมานานแล้วหรือยังคะ
มีคือมันถูก develop มาเรื่อยๆจนประมาณเครื่องที่สำเร็จออกมาอย่างเงี้ยประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแปด เดือนค่ะคือเข้ามาเมืองไทยก็ไม่ถึงปีแค่
อ๋อ
เจ็ดแปด เดือนเรียกว่าใหม่มาก
อย่างที่พี่จ๋าบอกอายสักครู่ตอนแรกว่ามันสารพัดประโยชน์จริงๆน้ำที่ผ่านการกรองจาก Laundry Pur เนี่ย
ค่ะ
นอกจากจะซักผ้าแล้วนะคะยังใช้ทำความสะอาด
อืม ใช
สิ่งต่างๆได้เช็ดกระจกก็ได้มันเช็ดกระจกมันแตกต่างจากน้ำยาเช็ดกระจกทั่วไปยังไงคะ
่ แตกต่างค่ะคือน้ำยาเช็ดกบเช็ดกระจกทั่วไปเนี่ยมันจะมีสารเคมีใช่ไหมน้องอายแล้วเวลาเราเอาไปเช็ดเนี่ยนะอนุภาคบวกกับลบเนี่ยมันยังอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ อื
คือมันแค่เอาคราบสารสิ่งสกปรกออกไปแต่ว่าของเราเนี่ย
ม ค่ะ
Laundry Pure เนี่ยคือมันจะไปเอาตัวประจุลบกับบวกออกไปจากพื้นผิวเลย
อ
เพราะฉะนั้นพือมันไม่มีประจุลบกับบวกแล้วเนี่ยมันก็เลยเหมือนไม่มีอะไรมาสามารถดึงดูดฝุ่นเข้ามาบนพื้นผิวได้
ม ค่ะ ค่ะน้ำที่ผ่านเอ่อเครื่อง Laundry Pur มาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างคะนอกจากใช้แทนผงซักฟอก
สามารถอเนกประสงค์เลยดีกว่าค่ะเช็ดกระจกถูรถล้างพื้นหรือว่าจะทำความสะอาดเครื่องครัว
ค่ะ อืม อ๋
ล้างผักยังได้เลย
อ อืมอยากจะเห็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
มา ดูกันดีกว่า
ค่ะ
ก็นี่นะคะทางด้านขวามือ
ค่ะ
เป็นบานเกล็ดที่ถูกเช็ดด้วย Laundry Pure แล้วก็ซ้ายมือเนี่ยถูกเช็ดด้วยน้ำยาเช็ดกระจกอันนี้หลังจากหนึ่งเดือนที่เช็ดนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าฝุ่นเนี่ยเกาะน้อยลงอย่างชัดเจน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมคือแทบจะไม่มีฝุ่นกลับมาเกาะเลยแต่ถ้าเป็นน้ำธรรมดาเนี่ยฝุ่นกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็เร็วกว่าเดิม
ใช่ กลับมาเร็ว ใช่ค่ะ ใช่หรือว่าจะเป็นภาพนี้
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่จ๋าบอกว่าเชื้อราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนน้ำท่วมเนี่ยพอน้ำลดเราก็เอาน้ำธรรมดามาเช็ดผนัง แล้วก็น้ำ
ค่ะ
Laundry Pur มาเช็ดผนัง หลังจากนั้นหนึ่งเดือนผ่านไป
อืม
ทางด้านขวามือที่ถูกเช็ดด้วยน้ำธรรมดารากลับมาเติบโตเหมือนเดิม
ค่ะ อ๋อ
แต่ Laundry Pur เนี่ยผนังก็สะอาด
ค่ะ
ไม่มีเชื้อรา
คือ Laundry Pur เนี่ยเรียกได้ว่าน้ำเนี่ยมันไปฆ่าเชื้อราได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าอย่างนี้ก็ตามผงต้นไม้ค่ะ
ค่ะ
สามารถฆ่าเชื้อราแบคทีเรียบนต้นไม้ได้ อันนี้คือรูปก่อน
อ๋อ
before นะคะ แล้วก็ after ที่เชื้อราเนี่ยตายไปแล้ว
โอ้เกษตรกรก็นำไปใช้รดน้ำต้นไม้ได้ฆ่าเชื้อราของต้นไม้อ๋อ
ถูกต้องค่ะผลผลิต กระทบจากผลผลิตเป็นอย่างมาก
ค่ะ โอ้เรียกได้ว่าเป็น Magic Water
Magic Water น้ำมหัศจรรย์
ครอบคลุมใช่อืมแต่นอกจากอะไรที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยไอสังเกตด้านหน้านี้เลยชัดเจน
ชัดเจนที่สุดเลย
คือสามารถนำมาล้างนาฬิกาได้ด้วย
แค่วางแล้วก็เขย่านิดนึง ฝุ่นที่อยู่บนตามซอกซอนข้างในค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลุดออกมาแล้ว
อ๋อจริงๆด้วยค่ะ คือเรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรเลย แค่แช่นาฬิกาทิ้งไว้ในน้ำจาก
ใช่
Laundry Pur
ค่ะ
ใช้แทนน้ำยาล้างนาฬิกาได้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วก็ฝุ่นเนี่ยออกมาเยอะด้วยนะคะ แล้วระยะเวลาในการใช้งานของเครื่อง Laundry Pur เนี่ยยาวนานแค่ไหนคะ
ก็ปกติแล้ว สิบสี่ ปีค่ะ แต่หลังจาก สิบสี่ ปีเนี่ย เอาอาจจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์บางตัวในเครื่อง แล้วก็ใช้งานได้ต่อไปเรื่อย
อ๋อ คือแค่ครบระยะเวลาที่กำหนดก็เปลี่ยนอุปกรณ์ภายในก็ใช้งานได้ต่อไปเรียกได้ว่าตลอดตลอดไปเรื่อยๆ
ๆใช่ ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าในระยะเวลาทั้งหมดที่เรายังใช้เครื่องนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อผงซักฟอก
ไม่จำเป็นค่ะ
หรืออุปกรณ์เสริมใดๆในการซักผ้าเลย
ไม่จำเป็นเลย
ค่ะแล้วมองโอกาสทางธุรกิจในการลงทุนไว้ยังไงบ้างคะ
ในตลาดผงซักฟอกเนี่ยค่ะ เราเห็นว่ามันใหญ่มาก
อืม
เพราะฉะนั้นเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นการปฏิวัติการซักผ้า
ค่ะ
หรือว่าเข้ามาทดแทนผงซักฟอกเลย น่าจะพอนึกภาพออกแล้วเนอะว่ามันจะแบบโห
ค่ะ มันจะไปได้ไกลแล้วก็กว้างแค่ไหนเพราะว่าเป็นรายเดียว
ใช่ รายแรกและก็รายเดียว
รายแรกแล้วก็รายเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
ในประเทศไทยแล้วก็ระดับโลกเลยทีเดียว
ถูกต้อง ระดับโลก
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยมีงานวิจัยใดที่เข้ามารองรับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้างไหมคะ
ก็ทางอเมริกาเนี่ยมี Fox News ที่ออกมาทำงานวิจัยแล้วก็เปรียบเทียบผ้าที่ใช้เครื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็ผ้าที่ใช้ผงซักฟอกแบรนด์เนมต่างๆ
อื
ออกมาก็ชัดเจนเลยว่าผลเป็นยังไงทางด้านความสะอาดแล้วก็เชื้อโรคที่อยู่บนผ้า
ม ค่ะ อ๋อคือได้มาตรฐานรับรองระดับสากล
ใช่ค่ะ
มาแล้ว
ใช่ ถูกต้อง
และสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเจ้าเครื่อง Laundry Pur เนี่ย
ค่ะ
มีแนวทางในการทำธุรกิจให้ผู้ที่สนใจยังไงบ้างคะ
เราทำเป็นแฟรนไชส์นะคะ
ค่ะ
เราติดต่อเข้ามาที่จ๋าได้เลย แล้วก็บริษัทตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อก็สามารถทำธุรกิจร่วมกันได้
ใช่ เพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ยลงทุนต่ำแต่ว่ากำไรที่จุดคุ้มทุนนะคะ
ค่ะ อืม
เร็ว
อ๋อ
บางคนที่เป็นแฟรนไชส์จ๋าเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเขาก็ได้รายได้ที่ตีกลับมาเนี่ยก็เป็นแสนแล้ว
อยากจะถามสักนิดนึงว่า เงินลงทุนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
หลักหมื่นค่ะ
อ๋อ แค่หลักหมื่นเท่านั้นแต่ภายในเดือนเดียวเนี่ยสามารถสร้างรายได้กลับมาในหลักแสน เรียกได้ว่าคุ้มทุนไปหลายเท่าเลยทีเดียว
ถูกต้อง ใช่
ค่ะ แล้วก็ทราบมาว่าในงานมหกรรมชี้ช่องรวยที่จะจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิ ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึง หนึ่ง กรกฎาคมนี้เนี่ยจะไปออกบูธด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีอะไรไปเซอร์ไพรส์ผู้ที่ไปร่วมงานบ้างหรือเปล่าคะ
ก็แน่นอนว่าเราอยากเชิญชวนทุกคนให้มาพิสูจน์ความสามารถของเครื่องนี้
ค่ะ อืม
เอามาได้เลยค่ะ แกลลอน ขวดน้ำ มาลองดูเลยว่ามันทำอะไรได้บ้าง
อ๋อคือมารับน้ำจากที่บูธกลับไปใช้ได้เลย
นะคะ มารับน้ำจากที่บูธ ใช่แล้ว
อ๋อ คือน้ำที่ผ่านการกรองจากเครื่อง Laundry Pur
ค่ะ
คือนำไปทดสอบประสิทธิภาพได้กับตัวเองเลย
ค่ะ
อื
ก็มาพบกับเราได้นะคะที่บูธ
ม
วี สี่
ค่ะ
ภายในงานนะคะ สามารถมารับน้ำมหัศจรรย์นี้ได้เลย จะขนถังแกลลอนอะไรยังไงมาเจอกันได้เลยค่ะที่บูธ
อืม
วี สี่
อ๋อ คือรับไปใช้ทดสอบประสิทธิภาพของน้ำที่ผ่านกระบวนการแปรสภาพจาก
ไปใช้
Laundry Pur
ลองกลับไปเช็ดกระจกถูบ้านล้างนาฬิกาล้างจิวเวลรี่
ไปลองใช้ดูได้เลย อ๋อ ค่ะ
มารับน้ำได้เลยค่ะ
จำกัดปริมาณหรือเปล่าว่าได้แค่ไหน
ก็ขนมาได้เท่าไหร่ก็ขนกลับไปเท่านั้นเลยค่ะ
อ๋อ คือไหวที่จะขนมาแค่ไหนก็ขนมาเหอะถ้าไหวใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs> ขนมาเถอะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะมาร่วมกันได้นะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะก็จะพบกับบูธของ Laundry Pur
วี สี่ นะคะ
ค่ะ วี สี่ นะคะมาพิสูจน์กันว่าเอ่อการปฏิวัติการซักผ้าโดยที่ไม่ใช้ผงซักฟอกเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ
ใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จ๋ามากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ
ขอบคุณน้องไอายเหมือนกันค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ